สวัสดีค่ะนักเรียน วันนี้เรามาทำใบกิจกรรมที่ 12 กันนะคะ เรามาดูคำสั่งกันเลยค่ะ เรามาดูตัวอย่างกันนะคะ มีภาพเด็กมานะคะ แล้วมีชื่อและอายุมาให้นะคะ ด้านบน แล้วเราจะต้องมาเขียนประโยคกัน คนนี้ชื่อว่า Ken นะคะ K E N Ken Ken อายุ 10 ปีนะคะ เลข 10 แทนอายุนะคะ เคนพูดว่าอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ Hello สวัสดี My name is Ken. ชื่อของฉันคือ Ken. I'm 10. ฉันอายุ 10 ปี How old are you? คุณอายุเท่าไหร่ มาฝึกอ่านอีกรอบหนึ่ง Hello, my name is Ken. I am 10. How old are you? เก่งมากค่ะ ต่อไปเรามาฝึกทำกันนะคะ คนนี้นะคะชื่อว่า Jane นะคะ J A N E อ่านว่า Jane Jane อายุ 8 ขวบ เรามาเริ่มประโยคแรก เริ่มด้วยคำทักทายก่อนค่ะ สวัสดีก็คือคำว่า hello นะคะ hello หรือใครจะใช้คำว่า hi ก็ได้ คุณครูเติมคำว่า hello เข้าไปนะคะ ประโยคต่อไปบอกชื่อตัวเองค่ะ ให้พูดว่า My name is Jane. My name is Jane. ชื่อของฉันคือ Jane และประโยคต่อไปค่ะ บอกอายุ I am 8 years old. I am 8 years old. โอเค ต่อไปค่ะ คนนี้ชื่อว่า Sally นะคะ Sally อายุ 7 ปี Sally พูดว่า Hi, my name is Sally. I am 7 years old. ต่อไปค่ะ คนนี้นะคะชื่อ Robbie Robbie อายุ 3 ขวบนะคะ Robbie พูดว่า Hello, my name is Robbie. I am 3 years old. เมื่อเด็กๆคัดเสร็จแล้วนะคะ ให้ระบายสี Jane Sally แล้วก็ Robbie ให้สวยงามค่ะ พบกันใหม่ในคลิปหน้า Goodbye.